มีความสุขกันทุกคนเมื่อคืนนี้ก็ ญาติโยมก็มาเยอะมาสวดมนต์ข้ามปีเข้าดาวกันว่างั้น ทั่วประเทศไทย มีความสุขกันทั่วโลก เข้าดาวกันสวดมนต์เป็นสิริมงคล อากาศก็หนาว ผู้ใจบุญก็มาจัดตั้งโรงทาน ให้ได้อิ่มหนำสำราญกันตลอด แล้วก็เช้านี้เป็นเช้าวันที่หนึ่งก็เป็นฤกษ์ดี มีท่านผู้ใจบุญทางกรุงเทพ ท่านก็ได้อัญเชิญ พระพุทธรูป องค์แทนพระพุทธเจ้า ปางเปิดโลก มาถวาย ไว้ที่วัดของเราพวกเราก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกัน มาทำพิธีถวายพร้อมเพรียงกัน เปิดโลก หมายถึงเปิด เปิดธรรมเปิดโลกดวงตาเห็นธรรม เปิดโลกโลกภายในโลกในกายของเรา รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในเอเอ ความคิดรอบรู้ในอารมณ์นี่ที่พระพุทธองค์ท่านเรียกว่าโลกเปิดโลกภายใน เดินปัญญาแยกรูปแยกนามทำความเข้าใจ มีโอกาส ท่านก็ได้สร้างองค์แทนพระพุทธเจ้า ปางเปิดโลกมา ประดิษฐานที่วัดป่าของเรา พี่น้องของเราก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกัน สนุก มีความสุขในการสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมี เมื่อคืนนี้ก็เยอะมาสวดมนต์ข้ามปี เห็นแล้วก็ภูมิใจดีใจด้วย อ่าคุณยายชีเอาใส่ในขันนั่นเลย มานี่ก็ได้ไหม อ่ะพระเราชีเราก็เข้ามาในศาลาการประเรียนกันให้เรียบร้อย อากาศก็เย็นเย็นหนาวหนาว ปีนี้อากาศเย็นลง หลายวัน ทุกปี เย็นแค่สองวันสามวัน นี่ปีห้าหนึ่งห้าสองหรือปีห้าหนึ่ง ที่หนาวจัดนะช่วงสร้าง ศาลา ธรรมจักรหนาวจนจับขั้วหัวใจ หนาววิปริต มีปีนี้ก็อากาศก็เย็นเย็นสบายสบาย หลายวัน ญาติโยมก็พากันไปปิกนิกที่โน่นที่นี่ตากอากาศเย็นเย็นมีความสุข ถึงวันสิ้นปีก็พากันมามาสวดมนต์ข้ามปีมาไหว้พระ สนุกในการทำบุญในการสร้างบุญสร้างอานิสงส์สร้างคุณงามความดี ถ้าอยากจะให้นั่นจริงๆก็ต้อง ละกิเลสด้วย ขัดเกลากิเลสให้ใจสะอาดให้ใจบริสุทธิ์ก็จะมีความสุขสนุก ในการสร้างอานิสงส์กันมากมาย ทั้งพระทั้งโยมทั้งชีทั้งฆราวาสญาติโยมก็ช่วยกันอยู่ในวัดก็ช่วยกัน ช่วยกันยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นฝากเอาไว้ในใจของเราฝากเอาไว้กับสมมุติ วันนี้ก็ได้มีท่านผู้ใจบุญได้ จัดทำสร้างองค์พระพุทธรูปปางเปิดโลกมาถวาย เปิดโลกเปิดใจ ของเราทุกคนนั่นแหละเราต้องศึกษาคำสอนของท่านเราให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราคำว่าเปิดโลก หมายถึงรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในความคิดหรือว่าแยกรูปแยกนามสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง แล้วก็ขัดเกลากิเลสออกจากใจของเราให้ถึงจุดหมายจริงๆท่านถึงว่าเปิดโลกโลกกายคือก้อนโลก โลกภายนอกโลกภายใน โลกวัตถุโลกนามธรรมความเกิดความดับ ถ้าแยกรูปแยกนามได้หงายจากของที่คว่ำนั่นเขาเรียกว่าเปิดโลกที่แท้จริง ถึงเราเปิดโลกภายในไม่ได้ก็ให้ใจของเราอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ ก็ยังดี ดีกว่า ไม่ได้ทำไม่ได้สร้างสร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็คงจะเต็ม ให้พระคุณเจ้ารับภัตตาหารเสียก่อนนะ ก็จะได้ทำพิธีถวายองค์พระอีกทีหนึ่ง ญาติโยมท่านใดอยากจะมาร่วมก็ขอเชิญมีโอกาสโอกาสเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิดให้ พวกเรามีโอกาสได้ร่วม ติดสอยห้อยตามท่านผู้ใจบุญที่ได้สร้างได้ทำอุทิศส่วนบุญให้บุพอุปการีต่าง ที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว มีใจระลึกนึกถึงคุณของท่าน แล้วก็ปฏิบัติตามให้มีให้เกิดขึ้น ที่วัดก็ช่วยกันอย่างประโยชน์วันนี้ทั้งพระทั้งโยมทั้งชีใครมีเวลาว่าง ก็ไปช่วยกันผูกเหล็กนะผูกเหล็กที่ศาลาหอฉันศาลาพักญาติรวมญาติ ผูกเหล็ก ลงสวรรค์ รู้จักไหมลงสวรรค์นะ ห้องน้ำ ห้องส้วม ถ้าไม่มีเราถ้า ปวดขึ้นมาเราลำบาก ไม่เหมือนที่ประเทศอินเดีย หันหลังเข้าป่า ทุกที่ อยู่ที่วัดเราก็ช่วยกันทำก็ไปได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ ก็ว่าจะมัดเหล็กผูกเหล็กวันที่สี่ที่ห้า ลงปูนเปิดก็จะได้มาเทเลยมาเทพื้น ให้ทุกคนต่อไปในวันข้างหน้าจะเป็นจุดศูนย์รวมใหญ่แห่งบุญ เพราะแหล่งบุญอยู่ที่ไหนเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาย่อมจะหลั่งไหลมาอันนี้เป็นกฎของธรรมชาติถ้าใจมีศรัทธาน้อมไปในบุญ ก็จะได้บรรเทาความลำบากของทุกคน ไม่ให้ลำบาก อ่ะถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าก่อนนะ อ่ะมีความสุขปีใหม่กันทุกคน หลังจากพระคุณเจ้าแม่ชี พิจารณาปฏิสังขายโยเรื่องอาหารเสร็จก็จะได้พาทำพิธี ถวายทาน ทำพิธีถวายองค์พระพุทธรูปปางเปิดโลก เราพยายามเปิดโลกให้ได้เปิดโลกภายใน เปิดจิตเปิดใจของเราให้กว้างนั่นแหละเขาเรียกว่าเปิดโลกคลายความหลง แยกรูปแยกนามเปิดโลกของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่า ไปเปิดโลกแบบโลกโลก เราต้องให้รู้ให้เห็นให้เข้าถึงทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ตัวใจนะกายเนี่ยก็คือก้อนโลกก้อนรูปก้อนโลก ใจคือวิจัยวิมุตติผู้มาครอบครองโลก กายแตกดับก็ไปครอบครองอันอื่นต่อ ถ้าปล่อยวางไม่ได้ดับความเกิดไม่ได้ใจก็จะไปสร้างภพสร้างชาติใหม่ ถ้าสร้างบุญสร้างอานิสงส์ไว้เยอะ ปล่อยวางไม่ได้ก็ขึ้นเป็นขึ้นไปเป็นเทวดา มีหลายภพหลายภูมิหลายชั้น ที่ท่านเจ้าคุณพาสวดพาท่อง ไล่ตั้งแต่ชั้นติดใกล้ๆเรานี่แหละ ชั้นจาตุมชั้นดาวดึงส์ชั้นยามา ขึ้นไปเรื่อยๆ บุคคลที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ใจสะอาดใจบริสุทธิ์ก็จะมองเห็น มองเห็นเทวดา เทวดาก็อยู่ในกายของเรานี่แหละตัวใจของเราเนี่ยตัววิญญาณของเราเนี่ยแหละตัวเทวดามันเป็นตัวอย่างไรก็ดูเอา ดูให้มันทันนะ ถ้าดูไม่ทันก็วิ่งหนีไปเที่ยว เมื่อคืนนี้ก็พามาสวดมนต์ข้ามปี ตัวหนาวหนาวเย็นเย็น ตัวความรู้สึกรับรู้หนาวหนาวเย็นเย็นนั่นแหละตัวเทวดา มันหนาวไหมมันเย็นไหม ทำอย่างไรถึงจะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ก็เจริญสติเข้าไปอบรม มันไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องถึงไม่ถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ต้องถึง ตราบใดที่ยัง ขวนขวายฝักใฝ่สนใจ แต่ต้องเป็นคนขยันนะ ขยันในการทำความเข้าใจขยันในการวิเคราะห์เป็นคนมีความเป็นระเบียบ มีสัจจะกับตัวเอง เป็นคนมีระเบียบขยันหมั่นเพียร หมั่นขัดเกลากิเลส ออกจากใจของเราไม่ใช่ว่ามาสร้างสะสมกิเลสเหมือนกับหางหมูดินพอกหางหมู ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราขัดเกลาออก มันก็ออกไปทีเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย นี่เทวดาเยอะในประเทศไทย นั่งอยู่นี่ก็มีตั้งแต่เทวดา มาทำบุญมาถวายทานมาให้ทาน นั่นนี่ก็โอกาสเป็นสิริมงคล ได้ทำบุญ ปีเก่าปีใหม่ ปีเก่าก็มาสวดมนต์เป็นสิริมงคล ตื่นขึ้นมารุ่งเช้าปีใหม่ก็ได้ถวาย องค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเป็นบุญอันสูงสุด ในทางสมมุติในทางโลกเราก็ต้องละกิเลสอีก วันที่สี่ที่จะถึงนี้ก็มีท่านผู้ใจบุญ ได้ไถ่ชีวิตโคอีกสิบหกคู่แม่ลูก มามีโอกาสก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุร่วมกัน สนุกสร้างบุญสร้างอานิสงส์กันมากมายอ่ะ คุณหมอพาทำพิธี โยงสายสิญจน์ให้ไปกันทุกคน เจ้าภาพล่ะเจ้าภาพเข้ามาใกล้ๆข้างหน้าก็ได้นั่งข้างหน้าก็ได้เจ้าภาพนั่งหน้าองค์พระนั่นแหละนั่งหน้าองค์พระเข้ามาใกล้ๆเจ้าภาพผู้ท่านได้จัดสร้าง องค์พระพุทธรูปปางเปิดโลกมาถวายให้ ใช่ไหมเจ้าภาพเข้ามาใกล้ๆก็ได้ขยับเข้ามาใกล้ๆหรือจะโยงสายสิญจน์ไปโน่นก็ได้อะเราไปโยงไปช่วยกันหมดนั่นแหละ น้อมใจของเราเข้าไปถึงไม่มีสายสิญจน์ก็น้อมใจของเราเข้าไปอธิษฐาน ไปทำพิธีสักการะบูชาฝากเอาไว้เป็นสมบัติของแผ่นดิน สมบัติของทุกคน อยากว่าดับทุกข์ได้ก็ต้องขัดเกลากิเลสตามแนวทางของท่าน ตื่นขึ้นมาก็รีบดูใจรู้ใจแก้ไขใจอบรมใจ เราก็จะได้เข้าวัด ทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระ เจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆหลวงพ่อก็ได้เพียงแค่พูดให้ฟังเท่านั้นแหละไปทำให้พวกท่านไม่ได้หรอก แต่พวกท่านไม่ไปทำไปศึกษาเอา อ่ะพากันไหว้พระก็เป็นโอกาสอันดีอันงามได้สร้างคุณงามความดีตลอด <coughs> ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตื่นขึ้นมาเราก็ได้สร้างบุญ ถ้าใจของเราเป็นบุญอย่าไปเลือกกาลเลือกเวลา ยิ่งขัดเกลากิเลสกิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็จัดการด้วยสติด้วยปัญญาของเราให้เร็วไว เราก็จะอยู่กับบุญตลอดเวลา บุญไม่ใกล้ไม่ไกลก็อยู่ที่ใจของเรา บุญภายนอกบุญภายในสมมุติวิมุตติ มีโอกาสศึกษาเดินถึงจุดหมายปลายทางกันหมดทุกคนจะถึงช้าหรือถึงเร็ว ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของแต่ละบุคคล ขึ้นอยู่การทำความเข้าใจที่ถูกต้อง แนวทางนั้นมีมานานก็พยายามกันนะอย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา เจริญสติเข้าไปอบรมใจมันพร่ำสอนใจของเราอยู่ตลอดเวลาอยู่คนเดียวเราก็สอนใจของเราอยู่หลายคนเราก็สอนใจของเรา จะได้ไม่ได้ปล่อยเวลาทิ้ง ยิ่ง ทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเราต้องศึกษาให้ให้ท่องแท้หมั่นสังเกต ตัวไหนเป็นตัวสังเกตตัวไหนเป็นตัวใจไม่ใช่ ไปที่โน่นไปที่นี่ไปก็สังเกต หลวงพ่อองค์โน่นเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อองค์นี้เป็นอย่างนี้เจ้าคุณเป็นอย่างนั้นเจ้าคุณเป็นอย่างนี้ไอ้สังเกตข้างนอกกันสังเกตดีนัก ไม่เคยน้อมเข้าไปสังเกตใจของตัวเองว่ามันเกิดอย่างไรมันไปอย่างไรทำไมถึงเป็นทาสของกิเลส ทำไมถึงใจถึงหลงขันธ์ห้าหลงความคิดหลงอารมณ์ ทำไมใจถึงเกิดความอยากไม่เข้าไปสังเกตตั้งแต่ต้นเหตุ ถ้าเราสังเกตบ่อยๆเผลอเราเริ่มใหม่เผลอเราเริ่มใหม่เราก็จะเห็นสักวันหนึ่ง ถ้าใจของเราดีแล้ว ถึงภายนอกไม่ดีใจของเราก็ดีอยู่เหมือนเดิมถ้าใจของเราไม่ดีข้างนอกดีถึงขนาดไหนใจของเราก็ไม่ดีอยู่เหมือนเดิมเราต้องแก้ไขที่ต้นเหตุแก้ไขที่ใจของเรา ดีทั้งภายในดีทั้งภายนอกล้นออกไปสู่หมู่สุขณะจนวางเอาไว้กับสมมติ ลมหายใจก็เข้าไปเสวยสุขตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญกันนะ ไม่อยากจะเกิดก็ต้องดับความเกิดละกิเลสให้มันหมด มันไม่หมดภพนี้ก็มันก็ไปจะต่อเอาภพหน้านั่นแหละเพราะว่าตราบใดที่ยังมีเชื้ออยู่อ่ะยกมาถวายเสร็จยัง ยกมาถวายก็จะได้ให้พร เมื่อคืนนี้ญาติโยมก็มาสวดมนต์ข้ามปีเห็นเรือนพันกว่า พันกว่า ก็เยอะอยู่ทุกปีทุกปี พากันฝักใฝ่มาสร้างคุณงามความดีก็ขอขอบคุณเทวดาและก็มนุษย์ ทั้งหลายที่มาทำโรงทานเห็นว่าโรงทานก็มีกันเยอะ ไม่ให้อดไม่ให้อยากไม่ให้ลำบาก ทางวัดของเราก็จัดตั้งโรงทานทุกวัน ทุกวันไม่ให้ ลำบากมีโรงทานรอรับพวกเราอยู่หลังจาก รับพรเสร็จพี่น้องญาติโยมของเราก็ไปร่วมรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทาน มีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่ การสอนตัวเราการแก้ไขตัวเราต้องทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายการยังกิจกรรมร่วมกันทางสมมุตินั้นมีอยู่แต่กิเลสก็ของเราใจก็ของเราจัดการกับกิเลสของเราให้ได้ ทุกอิริยาบถ ตอนนี้ทั้งพระทั้งชีฆราวาสญาติโยมท่านใดที่ปรารถนามาสร้างอานิสงส์กันก็ไปช่วยกันผูกเหล็ก ที่ศาลาพักศพศาลารวมญาติ จะได้ยังสมมุติให้สมบูรณ์ไม่ให้ได้ลำบากใครไปใครมาก็จะได้ มีห้องส้วมห้องน้ำได้ใช้ได้สอยกันทำร่วมกันทำช่วยกัน รู้จักฝักใฝ่สมมุติก็ยังประโยชน์ให้ดีอ่ะเจ้าภาพยกมาถวายมะ เจ้าภาพใหญ่ผู้ใจบุญ ถวายทั้งพระถวายทั้งลูกชาย ลูกชายอีกคนก็บวชไม่สึกยังอีกคนนี่ว่าจะมาบวชอยู่มีลูกชายสองคน ถวายให้พระพุทธเจ้าหมดเลย เหลือตั้งแต่ลูกสาวเอาไว้หาลูกชายเอางั้น คนใจบุญ อ่าวางใส่ผ้า อันนี้ก็มาจากเมืองนอก มีวิบากกรรมอยู่ประเทศนอกเพิ่งกลับมา หรือจะยกให้ทั้งลูกสาวลูกชายมาบวชเลยชีก็เยอะ คนใจบุญก็อย่างนี้แหละอดไม่ได้ อืมเอาแม่มาบวชชีด้วย เออเอาใส่ในนั้นแหละอายกนั้นเออเอาใส่นั้นแล้วก็ยกมาด้วยกันหมดนั่นแหละ เออเอายกมาถวาย ใครอยากจะมาร่วมบุญก็มาร่วมได้อันนี้ยกมาถวายวางใส่ผ้านี่แหละ เอามาวางชนกันนี่ก็ได้วางชนกัน เอาคนมีปัญญามาฝึกคนเรียนเก่งๆมาฝึกจะได้ช่วยเหลือคนอีกเยอะ ช่วยเหลือตัวเราแล้วก็ช่วยเหลือคนเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้รู้ รู้เห็นด้วยอยากจะช่วยคนอื่นให้เราเดินให้ถึงฝั่งคือความสะอาดความบริสุทธิ์เสียก่อนแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนเยอะ ทั้งทาง ด้านรูปธรรมทางด้านนามธรรมทางสมมุติเรามีโอกาสเราก็ได้ร่วมกันช่วยกันเอาตั้งใจรับพรกัน ไก่ก็มาอนุโมทนาสาธุด้วย